สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมพื้นที่ปลูกไผ่บงหวานแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นปลูกพืชผักสวนครัว เล็กๆน้อยๆครับ ถัดเข้ามาก็จะเป็น พื้นที่ป่าไผ่เราครับ หลังจากที่สางกอไผ่ไป ไผ่บางส่วนก็ จะล้มลงสภาพอย่างนี้แหละครับ เพราะความแข็งแรง ของเขาลดลง เดี๋ยวเราค่อยมามัด รวมกันไว้ครับ ช่วงนี้ ฝนเริ่มมาแล้วครับ หน่อก็เริ่มมีแล้ว โอเคครับต่อกันครับ อันนี้ก็จะเป็นถัดเข้ามาข้างในหน่อยหนึ่งนะครับ โดนลมโดนฝนก็ ล้มเอ็นกันไปบ้างครับ เป็นเรื่องปกติ เพราะความแข็งแรงเขา ลดน้อยลง เพิ่งได้ความชุ่มฉ่ำไป ฝน ตกมาให้ ก็อาจจะยังไม่ค่อยออกหน่อครับ แต่ อีกไม่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์ก็น่าจะเริ่มแทงกันขึ้นมาเยอะแล้ว ตอนนี้คลองไส้ไก่เราก็น้ำเต็มความจุแล้วครับ เต็มแล้วครับ เริ่มไหลทิ้งระบายออกไปด้านนอกแล้วครับ ส่วนฝั่งนู้น ยังไม่ได้สางกอเลยครับ เพราะเราก็ไม่มีเวลาครับ ชมบรรยากาศป่าไผ่ครับ เสียงนกเสียงกา ฝั่ง ริมคลองฝั่งโน้นก็จะเป็น ไผ่ตรงลืมแล้งครับ รอบแปลงไผ่บงหวาน ก็จะมีของไส้ไก่ครับ นี้พาชมแปลงไผ่บงหวานเรานะครับ อาจจะไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่ เพราะว่า เราต้องทำงานประจำครับ โอเคครับผม คลิปสั้นๆ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ สวัสดีครับ